สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ หากจะกล่าวถึง กรรม ที่ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น ประสบแต่ความยากลำบากในชีวิต ชีวิตที่ติดขัดไม่ได้ดังใจ อาจจะเกิดจากกรรมเก่า หรือติดหนี้กรรมในอดีตชาติ หรือการบนบานศาลกล่าวแล้วก็ได้เผลอ ลืมไม่ไปแก้บน หรืออาจเกิดจากการพลาดพลั้งไป ที่ว่ากล่าวสิ่งที่มองไม่เห็น เลยทำให้ท่านเหล่านั้นได้ลงโทษลงอาญาแก่เรา ทำให้ทำอะไรนั้นก็ติดขัดไปหมดทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน หรือความรัก สำหรับในวันนี้นั้น ชื่อตอนที่ครูโจ้นจะได้นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังกันนั้น ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการกล่าวขออโหสิกรรม กรรมทั้งหลายนั้นก็อาจจะเกิดจากตัวเรา หรือคนรอบข้าง อาจจะเป็นกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันชาติ หรือกรรมที่เกิดขึ้นในอดีตชาติของเรา ที่ส่งผลให้เรานั้นทำอะไรก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญ วันนี้ครูโจ้นก็เลยจะได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การที่เราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้น ก็ให้เริ่มต้นด้วยการขออโหสิกรรมเสีย บทอธิษฐานขออโหสิกรรมนั้น ก็เป็นคำกล่าวในพระพุทธศาสนา หรือคำกล่าวที่เรานั้นท่องกัน ทั้งหลายว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิ จะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ยะมันตุเม อโหสิกัมมังภวันตุเม อันกรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งที่โดยตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้อภัยอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลบันดาลให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันอีกต่อไปเลย ด้วยอานิสงส์แห่งการอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติทั้งหลาย ผู้ที่มีอุปการะคุณของข้าพเจ้านั้น จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้นั้นอย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไรและอุปัทวันตรายทั้งหลายนั้น จงเสื่อมสิ้นและหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบและประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเถิด นิพพานะปัจจโยโหนตุ นี่ก็เป็นบทอธิษฐานเพื่อที่จะขออโหสิกรรม แก่เจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย ท่านผู้ฟังครับ อันเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลายนั้น ก็เป็นผู้ที่คอยติดตามเรา คอยที่จะให้ผลกับเรา ท่านอาจารย์ปัญญานันทภิกขุนั้น ก็ได้เคยกล่าวถึงเจ้ากรรมและนายเวรที่แท้จริงเอาไว้ว่า มีโยมท่านหนึ่งตั้งคำถามกับอาตมาว่า เจ้ากรรมนายเวรนั้นมีจริงหรือไม่ อาตมาก็ตอบไปว่า มีจริง โยมนั้นก็ได้ถามต่อว่า ท่านอาจารย์รู้ได้อย่างไร ท่านเคยเห็นหรือ อาตมาก็ได้ตอบว่า ใช่ อาตมานั้นเคยเห็น เห็นเป็นประจำ เห็นทุกครั้งที่เดินผ่านกระจก เมื่อได้ฟังเช่นนั้น โยมท่านนั้นก็ยิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่ ก่อนที่โยมจะสับสนและจินตนาการอะไรไปมากกว่านั้น อาตมาจะได้ขออธิบายเพื่อที่จะทำความเข้าใจในประเด็นนี้เอาไว้โดยสังเขปดังนี้ เมื่อเรานั้นพูดถึงคำว่าเจ้ากรรมและนายเวรนั้น คนส่วนมากจะมีทัศนคติในเชิงลบ โดยจะนึกถึงบุคคลหรือสัตว์หรือสิ่งใดๆก็ตาม อันเป็นเหตุให้ตนนั้นประสบกับชะตากรรม ที่ไม่พึงปรารถนา เป็นต้นว่าเกิดความล้มเหลวในการประกอบกิจการงานต่างๆ ไม่ประสบความสำเร็จในการครองเรือน เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัย โรคภัยไข้เจ็บ ประสบอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ในส่วนบุคคลนั้นอาจเป็นผู้ที่เกิดร่วมสมัย และเกี่ยวข้องกับตนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นเป็นญาติ เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นเจ้านาย หรืออีกในหนึ่งนั้นก็หมายถึงบุคคลที่อยู่ในมิติพิเศษ อันแตกต่างไปจากพวกเราท่านทั้งหลาย เช่นภพภูมิเทวดา วิญญาณ พระภูมิ เจ้าที่ ภูตผีและปีศาจเป็นต้น ตามแต่ท่านจะจินตนาการถึงคนเหล่านั้น โดยสรุปก็คือ เมื่อไรก็ตามที่เรานั้นต้องประสบกับสิ่งอันไม่พึงปรารถนา ก็จะเหมารวมเอาว่า คนเหล่านั้นหรือสัตว์เหล่านั้น เป็นเจ้ากรรมและนายเวร หากไม่มีคนหรือสัตว์ให้กล่าวพาดพิงได้ เจ้ากรรมและนายเวรก็จะเป็นบุคคล ที่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง ตามที่ได้ยกมาข้างต้นนั้น ซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยภายนอกทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นการโยนความผิดให้คนอื่น ซึ่งนอกเหนือจากความขาดธรรมแล้ว ยังเป็นให้ เหตุ ให้มองเจ้ากรรม นายเวรตัวจริง มองไม่เห็นอีกด้วย คำว่าเจ้ากรรมและนายเวรในทัศนคติของอาตมานั้น ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลหรือสิ่งภายนอกเลยแม้แต่น้อย แต่หมายถึงตัวของเรานั้นเอง เพราะไม่ว่าจะถือเอาความหมายตามรูปหรือตามศัพท์ตามพฤติกรรมต่างๆนั้น คำตอบก็เป็นเช่นนั้น เช่น เจ้ากรรม คำว่าเจ้านั้น โดยความหมายก็บ่งบอกให้ทราบว่า ผู้ที่เป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าของ คำว่ากรรมนั้นก็หมายถึงการกระทำด้วยเจตนา ดังนั้นเจ้ากรรม จึงแปลรวมกันว่า ผู้เป็นเจ้าของแห่งการกระทำที่สมบูรณ์พร้อมด้วยเจตนา ส่วนคำว่านายเวรนั้น คำว่านายโดยความหมายก็คือผู้เป็นใหญ่ หรือเป็นเจ้าของ คำว่าเวรนั้นก็แปลว่าความพยาบาทความปองร้าย เมื่อรวมความแล้วสามารถแปลได้ว่า ผู้ที่เป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าของความพยาบาทความปองร้าย จากความหมายที่อาตมาได้กล่าวไว้ในข้างต้นนั้น คำว่าเจ้ากรรมที่แท้จริงก็คือตัวของเราเองนี่แหละ เพราะเรานั้นสร้างกรรมใดขึ้น ก็เป็นเจ้าของกรรมนั้น สร้างกรรมดีก็เป็นเจ้าของกรรมดี สร้างกรรมชั่ว ก็เป็นเจ้าของกรรมชั่วนั้น และเป็นผู้ที่ต้องได้รับหรือเสวยที่เกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านั้น อย่างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังพุทธพจนะที่ว่า กัมมุนาวัตตะ วัตตีโลโก สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรม ดังนั้นเมื่อชีวิตจะต้องเผชิญกับมรสุม หรือเหตุการณ์ใดๆที่ไม่พึงปรารถนาในชีวิต ก่อนจะเพ่งหาสาเหตุไปที่ปัจจัยภายนอกนั้น ท่านทั้งหลายควรจะสำรวจในปัจจัยภายในซึ่งก็คือพฤติกรรมของตัวเราเองเสียก่อนว่า สิ่งที่ท่านกำลังเผชิญอยู่นั้นมีสาเหตุมาจากกรรมก็คือการกระทำของตัวเราหรือไม่ ถ้าหากแม้นว่าใช่ ก็ต้องรีบตัดกรรมโดยการเลิกพฤติกรรมอันนั้นเสีย ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะใช้ตัดกรรมได้ และสามารถทำได้ในทันทีและด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องที่จะผ่านพิธีกรรมหรือพิธีการใดๆให้เสียเวลาหรือสิ้นเปลืองเงินทองอย่างที่คนอื่นที่เขาชอบทำกัน เมื่อพฤติกรรมนั้นยุติ กรรมก็ยุติลง ความเป็นเจ้าของกรรมก็ไม่เกิดขึ้น ถึงแม้นจะยังจำเป็นต้องรับผลแห่งกรรมที่ได้กระทำมาก่อนหน้านี้ แต่ระยะเวลานั้นก็จะสั้นลง เพราะห่วงโซ่หรือความต่อเนื่องของกรรมได้ถูกตัดทอนลงไปแล้ว เปรียบได้กับการทานอาหารที่มีรสเผ็ด หากเราหยุดทานเสีย ความแสบร้อนหรือทุกข์ทรมานอันเกิดจากรสเผ็ดนั้นก็จะเกิดขึ้น แล้วก็หมดสิ้นลง เมื่อเราหยุดทาน จุดสิ้นสุดของความทุกข์ทรมาน เพราะความเผ็ดก็จะปรากฏ เพราะเมื่อรสเผ็ดจากอาหารที่เราทานเข้าไปแล้ว เจือจางหมดลง ความเผ็ดนั้นก็จะสิ้นสุดลง เนื่องจากวงจรของรสเผ็ดได้ถูกตัดโดยการหยุดรับประทานไปแล้ว ความทุกข์ทรมานจากรสเผ็ดก็จะหมดคลายไปนั่นเอง ส่วนคำว่านายเวรนั้นก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสามารถก่อเวรแก่เราได้ นอกจากเรานั้นก่อขึ้นด้วยตัวของเราเอง ทุกครั้งที่เราพยาบาท ปองร้ายใครหรือผู้ใด เรานี่แหละเป็นนายเวร ก็คือเป็นเจ้าของความอาฆาตพยาบาททั้งหลาย ความปองร้ายนั้นในทันที และเกิดผลนั่นก็คือความทุกข์ทรมานของจิตใจ ความทรมานทั้งทางกายและทางจิตใจในทันที หลายท่านอาจจะแย้งว่า คนที่เขาอาฆาตพยาบาทปองร้ายเราล่ะ ไม่เห็นเรียกว่านายเวรเราหรือ อันที่จริง คนที่มีพฤติกรรมเช่นนั้น ไม่ได้เป็นนายเวรเราเลย แต่เขาเป็นนายเวรของเขาเอง คือเป็นเจ้าของความอาฆาตพยาบาทที่เขาได้สร้างขึ้น และต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะเวรนั้นอย่างไม่มีสิ้นสุด ตราบใดที่ยังไม่ละซึ่งความคิดนั้น ข้อควรระวังก็คือ เรานั้นอย่าได้ไปก่อเวรตอบเลย หากเราไปก่อเวรตอบ ความทุกข์ความเดือดร้อน ยังรุนแรงจะเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย เพราะเมื่อสองนายเวรประทะกัน ย่อมเกิดเหมือนกับโจรสองคนที่มีอาวุธครบมือมาปะทะกัน ความวิบัตินั้นย่อมยิ่งใหญ่ ย่อมที่จะเกิดขึ้น ในกรณีเช่นนี้ ให้เรานั้นใช้สติ ใช้ความเมตตา และการให้อภัยเป็นเครื่องมือในการต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ ซึ่งความเมตตานี้การให้อภัยนี้ อาจโน้มจิตที่หยาบกระด้างของบุคคลนั้น ให้อ่อนโยนลงจนสามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติ จากศัตรูทั้งหลายให้กลายเป็นมิตรได้ในที่สุด หากความดีไม่อาจดึงจิตใจเขาได้แล้วไซ เราก็ต้องหันมาดูแลรักษา ตัวของเราเองโดยการเจริญสติให้มาก มากยิ่งยิ่งขึ้นไป หากจำเป็นต้องอยู่ใกล้หรือร่วมงานด้วย ทั้งนี้นั้น ก็เพื่อที่จะป้องกันอันตราย หรือเพื่อแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากบุคคลนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้นั่นก็คืออย่าไปผูกโกรธตอบเขา เพื่อเป็นการตัดวงจรอุบาทแห่งเวรแห่งกรรมนี้ ต้องถือคติว่า เราไม่อาจห้ามบุคคลอื่นมิให้โกรธเกลียดอาฆาตหรือพยาบาทปองร้ายแก่เราได้ แต่เราสามารถห้ามจิตใจของเราเองนั้น ไม่ให้สร้างอารมณ์เช่นเดียวกันนั้นเพื่อเป็นการตอบโต้ ด้วยเหตุนี้คำถามที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นมีจริงหรือไม่ จึงเป็นคำถามที่ตอบได้ง่ายมากเพราะตราบใดที่เรายังไม่สามารถควบคุมจิตใจให้อยู่เหนืออำนาจแห่งการสั่งการแห่งกิเลสได้แล้วไซ ยังคงก่อพฤติกรรมตามอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลาย ทุกครั้งที่ส่องกระจกเราก็ยังเจอกับเจ้ากรรมและนายเวรอยู่เสมอ แล้วแต่ว่า จะเป็นการสั่งของกิเลสฝ่ายไหน หากมาจากกิเลสฝ่ายอกุศลกรรมก็จะเจอกับเจ้ากรรม แห่งกรรมดีกรรมไม่ดีหรืออกุศลกรรม หากเกิดจากการผลักดันของกิเลสฝ่ายดีแล้วก็จะเจอกับเจ้ากรรม ดีหรือเจ้ากุศลกรรม ดังนั้นเมื่ออยากที่จะหนีต่อการเป็นเจ้ากรรม ก็จงพยายามเป็นเจ้าแห่งกรรมดีให้มากที่สุด เพื่อให้กรรมดีที่สร้างเป็นฐานพัฒนาจิตใจของเรานั้น ไปสู่เป็นคนที่อยู่เหนือกรรมเหนือเวรอย่างมั่นคงในเร็ววัน ท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นคำสอน ของท่าน อาจารย์ปัญญานันทภิกขุ สำหรับการให้อภัย การให้อภัยทานนั้นก็ถือเป็นการให้ที่ให้อานิสงส์สูงสุด อภัยทานได้เมื่อใด เวรกรรมก็สิ้นสุดลงไปเมื่อนั้น ความเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ดีความเป็นลูกกรรมลูกเวรก็ดีทั้งสองอย่างนี้ เกิดจากการที่เราและเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมให้อภัยซึ่งกันและกัน ผูกพยาบาทจองเวรกันไว้ทั้งที่การผูกพยาบาทจองเวรนั้น มิได้ให้อะไรเป็นผลตอบแทนเลย นอกจากการสร้างความทุกข์ให้แก่กันและกัน ดุจการที่ทิ่มแทงกันด้วยมีด มีแต่จะสร้างรอยแผลและความเจ็บปวดด้วยกันทั้งสองฝ่าย เมื่อพิจารณาให้เห็นชัด แล้วเราจะเห็นได้ว่า ขณะที่เรามุ่งจะทำร้ายเพื่อที่จะแก้แค้นนั้น เราและเจ้ากรรมนายเวรต่างก็ตกเป็นทาสแห่งกิเลส ถูกไฟแห่งโทสะเผาลนให้เจ็บปวดทั้งสองฝ่าย พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสสอนเอาไว้ว่า เวรใดๆก็ตามไม่อาจจะระงับยับยั้งลงได้ ด้วยการผูกโกรธจองเวรต่อกันและกัน แต่หากจะระงับลงได้ก็ด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกัน และการที่บุคคลจะให้อภัยซึ่งกันและกันได้นั้น ภายในจิตใจจะต้องอบรมด้วยเมตตาธรรม ให้บังเกิดมีให้มากๆเพราะยิ่งมีเมตตาธรรมมากขึ้นเท่าไร การให้อภัยก็จะทำได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่ปลูกบนพื้นดินได้รับการรดน้ำ ให้มีความชุ่มชื่นนั้นย่อมเจริญงอกงามได้เร็วและสมบูรณ์ เมตตาธรรม จึงเป็นคุณธรรมที่สามารถตัดห่วงโซ่แห่งกรรมได้ เมื่อมีผู้ใดกระทำสิ่งที่น่าเจ็บใจ หรือสิ่งที่เราไม่ชอบนั้น หากเรานั้นมีเมตตาพอ เราก็จะให้อภัยเขาได้ ไม่ผูกและไม่โกรธต่อเขา เราก็จะไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขา เมื่อเราไม่มีความคิดที่จะแก้แค้น เวรกรรมทุกอย่างก็สิ้นสุดลงเมื่อนั้น สำหรับบุคคลที่มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามอยู่นั้น หรือกำลังชดใช้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่ก็ตาม การแผ่เมตตาเป็นประจำนั้น ก็จะช่วยบรรเทาซึ่งความอาฆาตแค้นของเจ้ากรรมและนายเวรนั้นให้ลดน้อยเบาลง ถึงกับหมดสิ้นไปได้ในที่สุด เพราะเมตตาธรรมที่เรากระทำให้เกิดนั้น มีขึ้นจะกล่อมเกลาจิตใจของเราให้มีความอ่อนโยน พลังแห่งความอ่อนโยนนี้ สร้างส่งถึงผู้อื่นให้สัมผัสได้ ซึ่งเมื่อใดได้สัมผัสแล้วนั้น ก็จะบังเกิดซึ่งความอ่อนโยนอันอบอุ่น เบาสบาย สัมผัสของสายลม กลางทุ่งกว้างที่ให้ความรู้สึกสดชื่นแก่ผู้สัมผัส เมตตาจิตนั้นเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ปลดชีวิตจากเวรกรรมทั้งหลาย ครั้นหนึ่งนั้น พระเทวทัตได้จ้างนายควานช้างให้ปล่อยช้างนาราคีรีที่กำลังตกมันและคุ้มคลั่งด้วยฤทธิ์แห่งสุรา เพื่อที่จะปรงพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะที่ช้างกำลังวิ่งมาด้วยความบ้าคลั่ง หมายจะขยี้ขย่ำพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ส่งกระแสจิต อันประกอบด้วยความเมตตาเข้าสู่ดวงใจของช้างนาราคีรี ความเยือกเย็นนี้ ความชุ่มฉ่ำแห่งเมตตาจิตนี้ ก็ได้ดับโทสะและความหยาบกระด้างในดวงใจของช้างนาราคีรีให้หมดสิ้นไปในบัดดล ส่งผลให้ช้างที่วิ่งมาด้วยความบ้าคลั่งนั้น กลับฟื้นคืนสติ กลายเป็นสัตว์ที่อ่อนโยน หยุดแน่นิ่งโดยฉับพลัน และคุกเข่าน้อมลงกราบแทบพระบาทของพระองค์โดยสุดดุษฎี ตามเหตุการณ์ที่ได้เล่ามานี้ก็เป็นตัวอย่างให้มั่นใจได้ว่าการแผ่เมตตาให้กับศัตรูหรือเจ้ากรรมนายเวรนั้น สามารถที่จะกล่อมใจของเขาให้เป็นมิตร และยอมให้อภัยในสิ่งที่เราได้กระทำล่วงเกินเขาไป เมื่อทำให้เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยแก่เราได้แล้ว เวรภัยที่เกิดจากการผูกอาฆาตพยาบาทของเขาเหล่านั้น ก็จะหมดไปด้วยเช่นกัน ผู้ที่เป็นโรคร้ายเพราะถูกเจ้ากรรมนายเวรนั้นสาปแช่ง ก็จะหายไปในที่สุด หรือพบทางรักษาได้ในเร็ววัน ผู้ที่มีเคราะห์ก็จะสิ้นซึ่งเคราะห์นั้น ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุภัยร้ายแรงหรือที่จะเกิดในอนาคตนั้น ก็จะรอดปลอดภัย ความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนั้น ก็จะหมด มิได้เกิดขึ้นต่อไป แต่เราต้องไม่ลืมว่า เจ้ากรรมนายเวรแต่ละท่านแต่ละบุคคลนั้น มีความอาฆาตแค้นนั้นหนักและเบาต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับเวรกรรมที่เราท่านทั้งหลายนั้น ได้สร้างเอาไว้แก่เขานั้น ว่ามีความมากหนักมากน้อยเพียงไร ถ้าสร้างไว้น้อยก็ง่ายต่อการที่ท่านจะอโหสิกรรมแก่เขาเหล่านั้น แต่ถ้าเราได้สร้างกรรมอันก่อให้เกิดความทุกข์มหันต์ ความแค้นใจแก่เขาไว้อย่างหนักหนาแสนสาหัสแล้วไซ เรานั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลังแห่งความเมตตา ซึ่งนั่นอาจหมายถึง เราต้องแผ่เมตตาให้ได้ทุกวันทุกคืน ทุกชั่วโมง หรือแม้นทุกนาที หรือทุกลมหายใจเข้าออก จึงจะสามารถตัดเวรตัดกรรมจากเขาเหล่านั้นได้ ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวแห่งการขออโหสิกรรม เพื่อที่จะนำทางชีวิตเราท่านทั้งหลายนั้น ให้ได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ท่านทั้งหลายก็จงกล่าวอโหสิกรรม แล้วก็กระทำตนให้พ้นจากเวรจากกรรม และก็กล่าวอโหสิกรรมเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของท่านสามารถที่จะเจริญต่อไปได้ ในอนาคต สำหรับวันนี้นั้น หากครูโจ้นผิดพลาดไปแต่ประการใด ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังมาณโอกาสนี้ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ